ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Just Jay กับเกม Summoners War Chronicles กันอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเจก็ เตรียมคอนเทนต์มาต้อนรับบอส Naraka เลยค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวพบกับบอสจู่โจมตัวใหม่นะคะ Naraka อีก 3 วันนะคะ เจ้าบอส Naraka นะคะ หรือว่าเจ้าบอส Boiling Waterfall นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขามาพร้อมกับ โค้ดด้วยนะ โค้ดแจกกิจกรรมนะคะ รวมกัน 3 วันด้วยกันนะ เพื่อนๆก็สามารถติดตามโค้ดคูปองในทุกวันได้นะคะ ก่อนที่เจ้าบอส Naraka นะคะ จะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง วันนี้นะคะเจก็จะมาเอาใจสายฟรีนะคะ หรือว่าสายเติมน้อยนั่นเองสำหรับ monster ที่ถือว่าเด็ดมากๆในการใช้กับตัว raid บอส Naraka นะคะ ซึ่งจะเป็นตัว 3 ดาว จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อยากเติมเกมแต่ยังไม่มีร้านประจำหรอ นี่เลย Elasticshop เติมเกมมือถือราคาถูก ง่ายสบายกระเป๋ารวดเร็วสุดๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะเขาอะจดทะเบียนการค้าถูกกฎหมาย ปลอดภัย การันตีไม่มี refund 100%เปิด 8 โมงถึงตี 2เลยเด้ออ้าย บอส Naraka นะคะ เป็นบอสที่เวลาโจมตีเนี่ยจะทำให้ตัว summoner นะคะ ติด buff นะคะ ลมหายใจมังกรหรือว่า Dragon Breath ซึ่งตัวนี้มันจะทำ damage ต่อเนื่อง แล้วก็ถ้าไม่ heal จนเลือดเต็มนะคะ ก็จะไม่สามารถปลด buff นี้ได้ รวมถึงบอส Naraka นะคะ เขาสามารถบิน แล้วก็ ปล่อยลูกน้องออกมาได้ ซึ่งลูกน้องมันจะมีเกราะ แล้วไม่สามารถทำลายได้ นอกจากจะโดน Effect CC นั่นเอง รวมถึงนะคะบอส Naraka จะใช้ Earthquake ได้ด้วยนะ ซึ่ง Earthquake ก็จะดันตัว Summoner นะคะ ไปออกไปข้างนอก แล้วก็ทำให้ฟื้นฟูไม่ได้ประมาณนั้น รวมถึงหลังจากที่เขาใช้ Earthquake นะคะ เจ้าบอส Naraka เนี่ยจะทำการเมิน damage นะคะ หรือว่าเหมือนมีเกราะมานั่นเองทำให้เราตีได้เบาลงนะคะ ประมาณนั้น ซึ่งตัวที่ใช้เพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ พวกตัวแบบ 4 ดาว 5 ดาวอะไรเงี้ย วันนี้จิ๊กก็เลยไม่ขอพูดถึงนะคะ จิ๊กก็เลยจะพูดถึงแค่ตัว 3 ดาว ซึ่งตัวละครที่ใช้เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะมีในใจ อย่างเช่นเจ้าเลเว่นหรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าพวกนั้นมันก็ธรรมดาไป เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละคร 3 ดาวดีกว่าว่า เราสามารถปั้นตัวละคร 3 ดาวตัวไหนบ้างที่สามารถใช้ในบอส Naraka ได้ค่ะ สำหรับตัวละครตัวแรกนะคะ ที่เจจะพูดถึงก็คือเจ้าแทรกเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้คือใช้ได้ในหลาย ๆ ด่านมาก ๆ เลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหอคอยนะคะ หรือว่าลง PVE หรือว่าตัวบอสล่าสุดที่เป็น Naraka เนี่ยก็สามารถใช้ได้ดี เพราะว่าอะไร มาดูที่ skill ค่ะ เขามียั่วยุ มีทำ damage ตามสัดส่วน def มีมึนงง มีลด def แต่ที่สำคัญค่ะ คือ skill นี้ค่ะ skill 1และ skill 2ของเขา เพราะว่า skill 1ของเขานะคะ คือ ส่งเสียงคำรามนะคะ โดยมีโอกาสยั่วยุศัตรูรอบๆ แสดงว่าเป็น skill หมู่นะคะ ใช้ mana แค่ 2 หน่วยเอง ถ้าหากตัวบอส Naraka นะคะ เขาปล่อยลูกน้องมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัวทำ CC ดีๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวทำ CC เพื่อที่จะปลดเกราะของเจ้าลูกน้องตัวบอส Naraka ได้ เพราะว่านอกจากเขาจะทำยั่วยุแล้วนะคะ เขายังสามารถโจมตีเป็นหมู่ได้ด้วยค่ะ แสดงว่าตัวลูกน้องเนี่ยจะโดน skill เป็นหมู่นั่นเอง และ skill 2ของเขานะคะ ก็คือการกระโดดขึ้นสูงแล้วก็ทุบพื้นทำ damage ตามสัดส่วน ซึ่งตรงนี้มีโอกาสติดมึนงง2วินาที ถ้าอัพเต็ม 5 เนี่ย 3 วินาทีโอกาส 62%หมายความว่า skill 1 และ skill 2 ของเขานะคะ สามารถทำให้ติด CC ได้เป็นวงกว้างนั่นเองค่ะ แต่ว่าเน้นใช้เป็น skill 1 ก็พอประมาณนี้อ่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าใครปั้นตัวนี้เนี่ยไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าใช้ได้ในหลาย ๆ ดันมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอคอยหรือว่าตัว raid boss นะ ก็ยังมีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าที่จะปั้นมาก ๆ ค่ะ แถมตัว 3 ดาวนะ สามารถอัพ skill ได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไม่เปลืองทรัพยากรมากนั่นเองค่ะไปดูตัวต่อไปกัน สำหรับตัว 3 ดาวต่อมานะคะจะพูดถึงเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว นั่นก็คือเจ้าฮาปี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าอัพแล้วชื่อเฮลเดียรอบนี้ไม่จำผิดแล้ว 3 ดาวจริงๆ โอเค skill ของเขานะคะก็คือการมึนงงลด def แล้วก็เพิ่ม damage นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากเอาตัวนี้ไปนะคะ ก็จะสามารถโจมตีได้ทั้งตัวบอสโดยตรง แล้วก็โจมตีตัวลูกน้องบอสได้ด้วย เพราะว่ามีโอกาสเมื่อติด critical นะคะ มีโอกาสมึนงง 3.2 วินาที โอกาส 65%แถมตรงนี้นะคะ skill เรียกใช้ของเขาเนี่ยก็คือมีโอกาสลด def นะคะ แล้วก็ เพิ่ม damage ที่ได้รับด้วย แสดงว่าตัวละครที่เราเอาไปอย่างเช่นเลเว่นหรือว่าแมวลมนะคะ หรือว่าแวมลมเนี่ยก็จะสามารถโจมตีได้แรงขึ้นอย่างที่เพื่อนๆรู้นั่นเอง เพราะว่าเราก็ใช้ตัวนี้ในหลาย ๆ ดันเนาะ แต่ว่า skill นี้นะคะเขาสามารถช่วยแบบตีลูกน้องบอสได้ประมาณนั้น และตัวสุดท้ายนะคะก็คือนี่ค่ะ เจ้าการูด้านะคะ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี บางคนอาจจะเลิกใช้ไปแล้วช่วงหนึ่ง เพราะว่าพอเริ่มแบบ late game ปุ๊บ คนจะเริ่มทิ้งการูด้าแล้วก็ไปใช้ตัวอื่นนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าใครที่ปั้นการูด้าเอาไว้แล้ว แล้วยังไม่ได้รีเนี่ยเขาก็ยังเป็นตัวที่เจ๋งอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถ heal ได้ค่อนข้างแรงนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาฟื้นฟูตาม HP ของเขานั่นเอง ยิ่งเราใส่ HP ให้เขาเยอะเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะยิ่งฟื้นฟูแรงเท่านั้น แล้วมันสำคัญยังไงใช่ไหมคะ มันสำคัญที่สามารถ heal หมู่ รวมถึงสามารถ heal ให้เราได้เต็มหลอด แล้วพอเต็มหลอดปุ๊บ มันจะสามารถปลด buff Dragon Breath ของตัวบอสได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี เพราะว่า จริงๆ แล้วบางคนอาจจะใส่เป็นจินน้ำนะคะ หรือว่านกแก้วน้ำหรืออะไรเงี้ย ตัวที่แบบ heal แรงๆ heal ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากตัวละครพวกนั้นนะคะ ตายไปแล้วปุ๊บ เราสามารถสลับใส่ตัว 3 ดาวหรือตัว 4 ดาวที่เรามี อย่างเช่นอาจจะเป็นผีน้อย ผีน้ำอะไรนั่นนะก็ใส่ได้ หรือว่าถ้าผีน้ำตายอีกรอบนึง เราก็สามารถใส่ตัวการูด้าน้ำได้ค่ะ ก็คือสามารถสับเปลี่ยน monster ไปได้เรื่อยๆ ซึ่งตัวเนี้ยอย่างที่คนรู้ๆดีว่า heal แบบดีอ่ะเป็นตัว3ดาวที่ heal ได้แบบสุดยอด แล้วก็เป็นตัวแบบต้นเกมที่ใครๆก็ใช้ค่ะ รู้กันดีว่าเขาแบบสามารถ heal ได้ดีขนาดไหนก็ไม่ต้องพูดถึงเยอะประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะ ที่สามารถเอามาใช้ในตัวบอส Naraka ได้นั่นเองค่ะ ก็คือปั้นไปแล้วไม่เสียแน่นอน แต่สำหรับใครที่รีไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า ตัว 4 ดาวอย่างเช่นเจ้าผีน้ำตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ใช้ได้ดี แล้วก็ฮิวแรงเหมือนกัน แถมยังปลด buff ได้ด้วย เพิ่ม def ได้ด้วยประมาณนั้น ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวที่ใช้ประจำอยู่แล้ว ที่เป็นฮิวอยู่แล้วอันนั้นก็ได้ แต่อันนี้คือเป็นแค่ option เสริมเมื่อถึงเวลาที่แบบว่ามันหมดทุกตัวละคร คือมันตายทุกตัวแล้วจริงๆ อะไรเงี้ย เราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนนะคะ ใส่เจ้าตัวการูด้าคนดีคนเดิมของเราไปได้ ซึ่งเป็นตัว heal ที่แบบ heal แบบเหมือนอารมณ์แบบ first aid อะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นทุกคนรู้ว่าดีประมาณนั้นค่ะ แต่นอกเหนือจากตัวละคร 3 ดาวนะคะ ก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกมากมายนะคะ 4 ดาว ที่ไม่เกินกำลังที่เราพอจะปั้นได้เนาะที่เป็นตัวดีอยู่บ้างอ่ะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าตัว 3 ดาวนี้เป็นแค่ option เสริมเฉยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ปั้นแล้วรู้สึกเสียดาย รู้สึกว่า เอ้ยทำไม late game ไม่ค่อยได้ใช้เลย ก็สามารถนำตัวเจ้าพวกนี้ที่เคยปั้นแล้วนะคะ กลับมาใช้ได้ไม่เสียเปล่าแน่นอน ไม่ต้องไปรี skill ทิ้งนะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวละคร 3 ดาวนะคะ ที่สามารถใช้ได้ใน ดันบอส Naraka ที่กำลังจะเข้ามาในอีก 3 วันนี้ค่ะ ก็คือ ใช้ได้แบบค่อนข้างดีเลยนะ คือไม่ได้ด้อยไปกว่าตัว 4 ดาวหรือ 5 ดาวเลย ซึ่งก็เป็น option ที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้ แล้วก็ไม่ใช่แค่ใช้ได้ คือใช้ได้ดีเลยแหละ ประมาณนั้น ก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีตัวละครเพิ่มเติมนะคะ ที่รู้สึกว่าใช้ได้ดีในดัน Naraka นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ข้างล่างเพื่อแบ่งปัน แล้วก็แชร์ข้อมูลกับเพื่อนๆคนอื่นได้รวมถึงเจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ดูคลิปกันมาถึงตอนนี้นะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ